สาม
ยินดีด้วยครับ คุณพักได้รับใหม่เอี่ยมเพราะว่าเป็นคนแรกที่ออก
ใครที่คิดว่าการเป็นผู้แพ้จะมีรางวัลด้วย
ใครคนนี้เพิ่งออกบอกตามตรงผมรู้ว่าเขาเป็นคนแรกผมไม่ได้เห็นความอ่อนแอตั้งแต่แรก
ได้หนึ่งขวดแล้ว ขวดต่อไป
การเพิ่มขวัญพลาดถ้าใครอ่อนแอแบบนั้นก็ต้องไปอย่างรวดเร็ว
ได้เวลาอัปเดตกระดานเหลือ 99 โชคดี เมื่อรู้ว่าอาจได้รางวัลสุ่มทำให้บางคนอ่อนแรง และก็หลังผ่านไป 2 ชั่วโมง มีเหตุการณ์สะเทือนอารมณ์
เฮ้ย
เปลี่ยนชีวิตฉันเลย ฉันจะเอาเงินพวกนี้ไปขายเบียร์ดีค่ะ
เมื่อกี้ยังได้อยู่เลย
โอ้
ขอบคุณมากค่ะ
คือผมพลาดเล่นเลยครับ
เฮ้ย
เธอทำให้ผมเกือบร้องไห้อยากเห็นแล้วสิว่าคนที่ได้ครึ่งล้านไปตอนท้ายจะมีปฏิกิริยายังไงกันนะเรากำลังจะเพิ่มความยาก
เอาไม่ได้เอาอยู่บนฝา
ผมว่าพวกคุณจะชอบฟิเลมิยองนะ เพราะว่าผมเตรียมสเต็กให้ทุกคน
พวกเขาบอกว่าฟิเลมิยอง
ใช่แค่นั่งกินสเต็กชิลๆในกองเงินน่ะ
ถ้าพวกเขาจะเลี้ยงเราแบบนี้ผมอยู่ที่นี่ได้ทั้งปีเลย
เข้าสู่ช่วงค่ำของวันแรกและ 94 คนก็ยังคงอยู่นะครับ
เฮ้ย
แต่พวกเขาไม่รู้ว่าผมมีอะไรรอพวกเขาในตอนเช้า
ไกลไป
ได้เวลาที่ผมจะบอกความลับแล้ว ในช่วงท้ายของแต่ละวันเราจะหดวงกลมลงนิดนึง เราจะขีดเส้นใหม่ให้นะ ดีไหมครับ ผมจะเพิ่มอีกหน่อย เอาละผมเตรียมอะไรไว้ให้คุณ
เฮ้ ย
ไม่